สารจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาทม เรื่องเจตจำนงสุจริตในการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนตำบลนาทม ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลนาทม ขอประกาศเจตนารมณ์ว่าจะบริหารงานอย่างซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส พร้อมรับผิดชอบเมื่อเกิดความผิดพลาด เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่สังคมว่า การขับเคลื่อนองค์การบริหารส่วนตำบลนาทม จะเป็นไปอย่างมีคุณธรรมและธรรมาภิบาลโดย ข้อ 1 ปฏิบัติงานทุกขั้นตอนมีความถูกต้องตามกฎหมาย และระเบียบข้อบังคับต่างๆ อย่างครบถ้วนและเคร่งครัด ตลอดจนส่งเสริมให้เกิดความโปร่งใสในการปฏิบัติงานทุกขั้นตอนตามกฎหมายกำหนด ข้อ 2 ปลูกฝังและสร้างให้เกิดวัฒนธรรมทางความคิด แยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมให้ได้ ซึ่งถือเป็นการป้องกันการทุจริตตั้งแต่รากฐานของพฤติกรรมการทุจริต และขบวนการของหน่วยงานที่มีการกำหนดแผนการป้องกันและปราบปรามทุจริตในหน่วยงาน รวมไปถึงการมีขบวนการตรวจสอบถ่วงดุลภายในที่เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะทำให้เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานเห็นความสำคัญและเกิดความตระหนักถึงผลของการทุจริต จนก่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรมในการร่วมต่อต้านการทุจริตได้ ข้อ 3 ไม่ยอมรับพฤติกรรมการทุจริตต่างๆ ในหน่วยงาน ไม่ทนต่อการทุจริต และก่อให้เกิดการลงโทษทางสังคม อันจะส่งผลทำให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานเกิดความอายหรือความกลัวที่จะกระทำการทุจริต ลงชื่อนายชัชวาล โพธิทิพย์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาทม